ลุกขึ้นมาไม่ว่าจะล้มเท่าไร ความเสียใจจะเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน วันพรุ่งนี้จะเป็นดังฝันสวยงามอยู่ที่เราจะเอาชนะตัวเองไหม
สำเร็จไหม คือเขาบอกว่าก่อนที่จะเปิดแฟ้มเนี่ยมันต้องเปิดใจก่อนใช่ไหม เพราะว่า ถ้าเราเปิดใจได้แล้วเนี่ยเปิดแฟ้มง่ายไหม เหมือนเราจีบสาวเหมือนสมัยผมเป็นหนุ่มจีบสาวเลย ถ้าเปิดหัวใจได้หลอกไม่หลอกก็จีบติด
Oh my god! ได้คือเรายังไหว
อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราศึกษาอยู่แต่ในบ้านแล้วไม่มีการนัดเนี่ย รับรองเลยครับ ยากครับ การที่เราจะ การที่โค้ชเขาจะปล่อยมือเราอะให้ออกจากปากโค้ชนะว่าคุณไปได้แล้ว
ต่อให้สูงสุดฟ้า
เฟซเนี่ย ตอนนี้คนนี้กำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะแล้วมีลูกกี่คนมี ครอบครัวอยู่ที่ไหนทำอะไรจริงๆหลายๆคนก่อนที่จะนับคนเนี่ยมันต้องเช็ค
เป็นดังฝันสวยงามอยู่ที่เรา
ทานแล้วขนาดออเรต้าเม็ดเดียวยังเห็นผลเลยถูกไหมคะเออเม็ดเดียวหลับสบายเลยนะคะ ทุกคนเขามีกำลังซื้อห้ามคิดว่าเขาไม่มีเงินซื้อรีบอน
ได้ยังคงเดินไปปลายทางดีๆไม่มีเรื่องง่ายโอบกอดคืนวันที่เวียนหมุนไปหากเหนื่อยเพียงกายตื่นมาก็หายฟ้ามีวันสีเทา ดาวมีวันร่วงหล่น แต่ใจเรายังคงฝืนทนบอกกับตัวเองว่ายังมีวันดีๆที่ยังรอไป ต่อให้สูงสุดฟ้า ให้สุดมือขวา ลุกขึ้นมาไม่ว่าจะล้มเท่าไร ความเสียใจจะเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน วันพรุ่งนี้ อยู่ที่เราจะเอาชนะตัวเองไหม และไม่ว่าจะล้มเท่าไร